สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวยสี่ห้าหกค่ะพี่น้องค่ะมาพบมาพอกันกันไปในช่วงบ่ายของมือวันที่แปดเดือนกันยายนปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะคะพี่น้องคะมื้อนี้แอดภาพพ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขนมาติดตามรับชมรับฟังแนวทางนะคะจากปู่ร่มโพธิ์ค่ะพี่น้องมื้อนี้ปู่กับมีแนวทางมาฝากเป็นคำนวณของปู่นะคะแล้วก็มีของผู้ใหญ่ใจดีมาฝากพ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขนเช่นเคยเช่นเดิมด้วยค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะเอาแนวทางมื้อนี้ค่ะของปู่ร่มโพธิ์ค่ะสิได้มาเป็นตัวใดพ่อแม่พี่น้องมาติดตาม รับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆกันค่ะ
ดีบ่
เสียงดังฟังชัดค่ะปู่กราบนมัสการนะคะ
อ่าเจริญพร
ค่ะปู่ มาถามข่าวคือเก่าด้วยค่ะปู่มื้อนี้ค่ะ
จ้าจ้าได้อยู่เฮ็ดได้ดูแล้ว
จ้า
มานี่ก็เอาเลขของผู้ใหญ่ใจดีเนาะ
ได้ค่ะปู่คะ
อ่าของผู้ใหญ่ใจดีหกศูนย์เก้า
ผู้ใหญ่ใจดี หกศูนย์เก้าค่ะ
แล้วก็ เลขสองตัว แปดเก้า
แปดเก้าค่ะ
อ่าเพิ่นบ่ทันในวงไห้เด้อ
จ้า
แล้วก็เพิ่นขอโทษนำว่าทั้ง เอฟ ซี นำแน่ว่าเลข อ่ามันหลุดแล้วว่า
ค่ะ
อืม
ก็ธรรมดาเนาะค่ะปู่มีเขามีรุดเนาะค่ะเนาะ
แม่นก็ว่าบอกเพิ่นอยู่ว่ามีเขาหลุดธรรมดา
จ้า
เบี้ยกับเขาเต็มเต็มลองเที่ยวมันก็บ่เข้าก็เป็นเรื่องอ่าธรรมดาของเลขคำนวณแล้วก็บ่ฮู้ บ่ว่ามันจะออกตัวใดซั่นเนาะ
ค่ะ
เอาคำนวณได้จังซี่ก็เอาลงแบบนี้แหละว่าจั่งซี้
ค่ะ
อ่าบัดนี้เพิ่นก็บ่ทันได้เน้นแต่ว่าเพิ่นสิมาเน้นให้โค้งสุดท้ายเด้อ
จ้า
บัดนี้ของพระอาจารย์วิ่ง เจ็ดรองแปด
อ่าอันนี้คำนวณของพระอาจารย์นะคะของปู่นะคะ วิ่ง
แม่น
อ่าวิ่ง เด่นเด่นเจ็ดล่องแปดนะคะ
แม่น
ค่ะ
อ่าจับคู่
จ้า
เก้าเจ็ด
เก้าเจ็ดค่ะ
เจ็ดศูนย์
เจ็ดศูนย์ค่ะ
อ่าแปดเนี่ยแปดศูนย์
แปดศูนย์ค่ะ
แล้วก็แปดหนึ่ง
แปดหนึ่งค่ะ
อ่าวงไว้ที่ อ่าเจ็ดเก้า
เจ็ดเก้าหรือเก้าเจ็ดคะปู่คะ
เก้าเจ็ดเก้าเจ็ด
ค่ะ
บัดนี้ก็เลขสามตัว
ค่ะ
สี่ศูนย์เจ็ด
สี่ศูนย์เจ็ดค่ะ
สามหกหนึ่ง
สามหกหนึ่งค่ะ
อ่าวงไว้ที่ สี่ศูนย์เจ็ด
ค่ะ
อ่าเลขสามตัว
จ้ะ
ก็ให้เป็นแนวทางเนาะ
ค่ะ
อืม
ปู่ท่านนี่ฝันไปเนาะค่ะงวดนี้
บ่ทันได้ฝัน ก็
อืม
รอเบิ่งก่อน
ค่ะ ค่ะ
เอา เลข ก็ สองตัวมาตัวไหม
เอาค่ะ
อ่าสี่กับห้า
สองโต มาหนึ่งโตค่ะ สี่กับห้าค่ะ
สี่กับห้า วันนี้งวดบางหันมันมา มาแปด อ่ามาแปดกับ ห้า แต่ว่าจับแปดไปเก้า
อ๋องวดหนึ่งมาแปดกับห้า
วันมัน แม่น
งวดหนึ่งมาแปดกับห้า อ๋อค่ะ
เออบัดนี้มันมาจับแปดกับเก้าใส่
ค่ะ มันออกอันหกศูนย์หกกับเก้าสี่เนาะค่ะ
หลุดไป แม่นติดตัวหนึ่ง
ค่ะ
แล้วงวดนี้ก็สิจับให้คือกันคู่หนึ่ง
ค่ะ
ห้าหก
ห้าหกค่ะ
ห้าหกนี่ เอาตัวเดียวเนาะ
ค่ะปู่
เอาเออเอาห้าห้าหกตัวเดียว
ค่ะ
อันนี้มาตัวหนึ่ง จะติดมาตัวไหนเนาะเอาแต่จับคู่ให้ตัวเดียวคือ ห้าหกเนาะ
ค่ะปู่
เดี๋ยวที่ตอบก็จะค่อยไปพิจารณาเบิ่งแต่ว่าให้ เอาไปฝันเอาไปเสี่ยงมันตะก่อนเด้อ เออเอาไปเสี่ยงไปฝันทีละโตทีละตัวคู่ใดมันดีได้มีโชคมีไฟมันก็ดี อ่าฝันมีอะไรตามฤทธิ์ของแต่ละคนเนาะ
ค่ะ
เป็นการเสี่ยงแล้วก็เป็นการ เอ่อได้ความมั่นใจ จากการเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภ
ค่ะ
ได้ลงได้ลงทุนหน่อยเนาะ
ค่ะ แต่ว่าว่าพื้นฝันนี่ก็บ่ทันได้ฝันติค่ะ
แต่ละเกี่ยวกับ แม่น
อืม
ผู้บ่ทันได้ฝัน สิรอเบิ่งวันพระวันไหนให้มันฝันจักก็สิ เอามาเว้าสู่ฟังโค้งสุดท้ายเนาะ
ค่ะปู่คะ มีสำนีที่ครับมื้อนี้
แม่นมื้อนี้มาทำนี่
อ๋อ ค่ะค่ะได้ได้ค่ะปู่คะ
อ่าเอาไว้พรให้
อืม
เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนเด้อ อ่า อ่าวันนี้ก็ขอมีสุขมีไต เอ่อมีสุขภาพแข็งแรง อ่าสมบูรณ์พูนผลติดตามช่องเอ่อเบิ่งแล้วรวย เอ่อนำแล้วกดไลค์กดแชร์ให้นำแน่ อ่าทั้งช่องที่ได้ อ่าภูมิใจดีใจ อันนี้ขอให้สุขภาพแข็งแรงเอาคนพารักษาเทวดาคุ้มครองเด้อ
ค่ะปู่ขอบคุณปู่ค่ะ กราบนมัสการนะคะปู่
เจริญพ ร
ค่ะสาธุค่ะ สรุปแนวทางท้ายคลิปนี้นะคะพ่อแม่พี่น้องคะแนวทางจากปู่ร่มโพธิ์ค่ะพี่น้องมื้อนี้ปู่กับมีแนวทางมาฝากนะคะก็คือเก่าค่ะมีแนวทางคำนวณของปู่นะคะแล้วก็มีแนวทางจากผู้ใหญ่ใจดีมาฝากพ่อแม่พี่น้องนะคะพ่อแม่พี่น้องคะเอาเข้ามาเบิ่งคำนวณของปู่ก่อนเลยเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องเด้องวดนี้นะคะ ปู่เราเด่นให้เจ็ดกับแปดค่ะพ่อแม่พี่น้องคะเด่นเจ็ดแล้วก็แปดนะคะปู่เราเน้นเน้นเด่นเด่นคือเจ็ดนะคะพี่น้องคะ จับคู่ค่ะมีเก้าเจ็ด เก้าศูนย์ แปดศูนย์ แปดหนึ่งนะคะเก้าเจ็ด เจ็ดศูนย์ แปดศูนย์ แปดหนึ่งนะคะ ปูวงกลมสองตัวนี่ปูแล้ววงกลมอยู่ที่เก้าเจ็ดนะคะพ่อแม่พี่น้องคะแล้วก็สามตัวนะคะสามตัวมีสองคู่ค่ะมีสี่ศูนย์เจ็ดแล้วก็สามหกหนึ่งนะคะปูวงกลมอยู่ที่สี่ศูนย์เจ็ดนะคะพี่น้องคะ อ่าแนวทางสองตัวกับสามตัวนี่คนละสูตรเด้อพี่น้องเด้อคนละสูตรนะคะพ่อแม่พี่น้อง คนละสูตรกันเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องเนาะเอาบัดนี้นะคะกสิมีแนวทางของปูอีก อีกกลุ่มหนึ่งค่ะคือแนวทางสองตัวมาตัวหนึ่งนะคะพ่อแม่พี่น้องคะสองตัวมาหนึ่งตัวนะคะงวดนี้มีสี่กับห้านะคะพี่น้องคะมีสี่กับห้า แต่ว่าปูเอาตัวเดียวปูเอาห้านะคะพี่น้องคะสี่กับห้านี่บ่ได้จับคู่มานำกันเด้อพี่น้องเด้อ มาได้ตัวเดียวนะคะสี่กับห้า สองตัวมาหนึ่งตัวปูแล้วเอาห้านะคะปูก็เลยจับใส่หาหกนะคะพ่อแม่พี่น้องคะห้าหกค่ะบันนี้ของผู้ใหญ่ใจดีนะคะพี่น้องผู้ใหญ่ใจดีนะคะเพิ่นก็ให้มาหกศูนย์เก้าแล้วก็แปดเก้านะคะ แต่ว่าผู้ใหญ่ใจดีนี่เพิ่นบ่ทันได้วงกลมให้เด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องเด้อไกลๆมือนะคะแอสิติดตามให้สำหรับแนวทางของปู่ร่มโพธิ์แล้วก็เอาแนวทางจากผู้ใหญ่ใจดีเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องเนาะเอามือนี้พ่อแม่พี่น้องก็อย่าลืมนะคะแคปหน้าจอเอาไว้พร้อมเด้อพี่น้องเด้อแคปหน้าจอนะคะ พี่น้องคะก็มีประมาณนี้นะคะสำหรับแนวทางมื้อนี้จากปู่ร่มโพธิ์นะคะจังใดก็ให้พ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุคนพิจารณาเบิ่งค่ะทางช่องนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะแต่ว่าถ้าพ่อแม่พี่น้องมักแนวทางชุดนี้ของปู่ ร่มโพธิ์แล้วก็ของผู้ใหญ่ใจดีนะคะ อย่าลืมค่ะหยิบจับซื้อหาสลากกินแบ่งรัฐบาลเอาไว้พร้อมนะคะ ผู้ละใบสองใบหาเทียมมีโชคมีลาภไปนำกันเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องเนาะ เอาคลิปนี้นะคะก็สิมีประมาณนี้ค่ะ ขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่รับชมรับฟังนะคะ แล้วก็ต้องขอขอบคุณขอบคุณสำหรับข้อมูลแนวทางดีๆมื้อนี้นะคะ ขอบคุณขอบคุณแนวทางจาก ปู่ร่มโพธิ์ค่ะ เอาไว้พ้อกันใหม่กับแอดในคลิปหน้าค่ะพ่อแม่พี่น้องคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ